บอกว่าแคลเซียมจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นแคลเซียมจากธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
มันดูแลเรื่องอะไรบ้างฮะ
แคลเซียมจะดูแลเรื่องกระดูกแล้วก็ข้อค่ะทั้งจริงๆตัวแคลเซียมเองเนื้อตัวของเขาเนี่ยปกติจะดูแลเรื่องแค่กระดูกแต่ว่าเราวิจัยจนลึกซึ้งจนสามารถดูแลได้ทั้งกระดูกแล้วก็ข้อด้วยค่ะ
ปรากฏวันนี้ UNC ได้ทั้งหมดกี่รางวัลแล้วฮะ
27 เหรียญทองระดับโลกค่ะก็คือเราเป็นตัวแทนประเทศไทยขึ้นไปแล้วก็ได้เหรียญทอง
ตอนนี้ได้รับรางวัล7ปีซ้อนแล้ว
ใช่ค่ะ
ล่าสุดฮะได้รับรางวัลที่ผู้เข้าแข่งขันทั่วโลกเนี่ยอยากได้
ค่ะ
นั่นคือ
รางวัลค่ะชื่อ World Green Invention Competition คือเป็นรางวัลที่เกี่ยวกับผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมหมายถึงความปลอดภัยเนี่ยคือแบบชั้นสูงสุดเพราะว่ามาจากที่เยอรมันและเยอรมันรับรองค่ะ
เราถึงบอกว่าอันนี้คือความภาคภูมิใจของคนคนไทยคุณเองความจริงแล้วคุณมีปัญหาเรื่อง
มีปัญหาเรื่องกระดูกอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเป็นพวกนักกีฬาอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ร่างกายก็ตอนเนี้ยก็จะมีปัญหาพวกกระดูกอะไรเงี้ยข้อต่ออะไรเงี้ยครับจะมีเสียงมีอะไรเงี้ยนิดหน่อย
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บตามข้อ
รอบแกรบรอบแกรบ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ต่อ
วันนั้นตัวที่คุณลองคือโปรจอย
เนี่ยใช่ครับใช่ครับ
คือแคลเซียมโปรคือเวลากินให้กินคู่กัน
ค่ะ
พี่มดก็เลยบอกว่านี่ UNC Calcium UNC Pro Joy พอไปลองกินดู
พอทานแล้วได้ผลแล้วเห็นว่าแนะนำให้แม่ทานด้วย
แม่ผมอยู่สวนเกษียณแล้วเป็นข้าราชการทีเนี้ยก็ทำสวนทั้งวันเลยแต่แบบพอเหมือนพอเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงแต่แม่บอกแม่ไม่ได้เป็นอะไรแค่แม่ลุกไม่ไหว
อืม
นั่นแหละคือสิ่งที่ทรมานที่สุดสำหรับลูกๆ
ใช่แต่พี่รู้ไหมว่ากลับไปบ้านเนี่ยหลังจากที่ให้แม่ใช้ไปนะกลับไปบ้านนี้คือต้นไม้เต็มสวนแล้วผมรู้สึกแม่พักบ้างเรื่องต้นไม้อย่าเอาไปปลูกเยอะแม่บอกว่าแม่มีแรงปุ๊บแม่ไม่รู้จะเอาแรงมาทำอะไรแม่ก็เลยปลูกสวนปลูกต้นไม้แม่บอกว่าใช้ดีมาก
อืม อ่า
ฮะ
แล้วตอนนี้ใช้มา
อืม
3-4 เดือนแล้วของแม่แม่บอกว่าแบบติดใจมากครับ
ไอตัวสองตัวเนี้ยตั้งแต่คุณกินไประยะเวลานานแค่ไหนฮะ
ไม่นานมากครับเพิ่งกินได้ประมาณสักเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับ
ความแตกต่างคือ
อืม
ก็มันช่วยให้แบบว่าบำรุงเสริมสร้างพวกข้อต่ออะไรเงี้ยให้มันกลับมาแบบว่าดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วพลอยเองล่ะพลอยก็ใช้เหมือนกัน
ของผมก็ใช้แต่คือส่วนใหญ่อะคนมองผมว่าผมเล่นละครบู๊เพราะเล่นละครบู๊ยังไงก็ต้องแข็งแรงอยู่แล้วแต่จริงๆผมมีปัญหานะเพราะผมเคยพลาดจากการถ่ายละครบู๊มาก็คือโดดจากแพลตฟอร์มลงมาด้านล่าง
เป็นไง อืม เออ
แล้วก็ทำให้กระดูกอะเหมือนไปทับเส้นประสาทขาขวามันจะเหมือนปวดอยู่ตลอดพลอยก็มารู้จักกับพี่มดพี่มดบอกว่ากระดูกสันหลังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม อืม เออ
ถ้าพลอยไม่รักษาหรือพลอยไม่ดูแลตัวเองอะคือตอนแก่มาคือจบเลยพี่มดก็เลยบอกว่านี่ UNC Calcium UNC Pro Joy พลอยไปลองกินดูพอพลอยลองกินได้เดือนเดียว รู้สึกว่าเฮ้ย fresh ขึ้น
กระฉับกระเฉงมากขึ้นขออนุญาตถามพี่ยูได้ไหมครับว่า
ใช่กระฉับกระเฉงมาก
UNC Calcium กับ UNC Pro Joy เนี่ยการทำงานของเขาเป็นยังไง
UNC Calcium ค่ะจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มมวลกระดูกค่ะแล้วก็ส่วน
ครับ
UNC Pro Joy เนี่ยค่ะจะช่วยในเรื่องของข้อค่ะเคลื่อนไหวหรือว่าเสียงดังกรอบแก๊บเนี่ยค่ะหรือว่าในเรื่องของการเติมน้ำคือจริงๆ Pro Joy เนี่ยมันคือโปรตีนชนิดเดียวกับน้ำตามข้อต่างๆพอเราขาดไปปุ๊บเราก็ต้องเติมพอเติมปุ๊บเนี่ยค่ะเวลาเคลื่อนไหวอะไรก็จะดีขึ้นส่วน UNC Calcium ค่ะก็จะดูแลในเรื่องของกระดูกแล้วก็ความหนาแน่นของกระดูกคือถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องกระดูกนะกระดูกก็จะไม่ลั่น เนี่ยมันต้นตอคือต้นตอมาจากตรงนี้ก็คือสาเหตุหลักก็คือในเรื่องของกระดูก
อย่างที่บอกว่าแคลเซียมมันมีแต่เสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นการเติมเต็ม
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งโปรจอยเนี่ยเขาบอกว่าไอ้น้ำไขข้อน้ำหล่อเลี้ยงอ่ะ
ใช่
ครับผม
ใช่
มันน้อยลง
ค่ะ
มันก็เหมือนกับเอาไม้สองอันขูดกัน
ตัว UNC Calcium อะค่ะคือปกติเวลาคนทานจะชอบกลัวว่ากระดูกจะงอก
ถูกตับไต
แล้วก็แบบว่าจะมีสารตกค้างในตับในไตไหมอะไรเงี้ยแต่ของเราอะก็คือเราไม่ตกค้างในระดับของเซลล์เลยค่ะซึ่งเราได้ cert จากทางจุฬามาเลยค่ะ
อย่างนี้สองตัวนี้ควรทานเวลาไหนดีที่สุดครับพี่
ค่ะแคลเซียมค่ะควรรับประทานหลังอาหารเช้าจะสามารถดูดซึมได้ดีที่สุดถ้าเกิดว่าเราเวลาที่เราทานแล้วเราง่วงนอนแปลว่าแคลเซียมเราถึงถ้าเราทานตอนเช้าอะค่ะแล้วเรารู้สึกว่าง่วงนอนก็ให้เปลี่ยนไปทานก่อนนอนค่ะซึ่งก่อนนอนเนี่ยก็เป็นระยะเวลาที่แคลเซียมไหลออกจากร่างกายสูงที่สุดค่ะ
จะเห็นได้ว่าแคลเซียมไม่ได้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุอย่างเดียวเด็กวัยรุ่นก็เหมาะถ้าใครอยาก
กับพวกเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
สูงก็สามารถทานได้เหมือนกัน
ฮะ
ค่ะ
สำหรับคนที่ซื้อ UNC Calcium